กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซองสาวลาวอุดมไชคือเก่ามื้อนี้สาวไลก็มาอยู่นี่เนาะอยู่หลังหลังตึกเอ็มโพเรียมบ่หรือว่าอยู่ในสวนเนาะสวนสาธารณะนั่นล่ะมื้อนี้ก็ได้มาชมมาชมวิวบรรยากาศแถวนี้เนาะก็คนหลายอยู่เนาะวันอาทิตย์เนาะก็มีแบบอืมสิ่งที่สวยงามอะนะที่บ่เคยเห็นเบิ่งตึกก็สูงๆเบิ่งเดี๋ยวได้ยินเพิ่นว่าจักหน่อยมีคนน่ะอ้ายคนหนึ่งเนาะเพิ่นว่าสิพาขึ้นไปอ่าตึกอันนั้นแหละ แต่ว่าไปชมเอ่อเอ็มควอเทียร์แต่ว่าไปชมบรรยากาศแบบรอบๆข้างกรุงเทพหั้นนะเพิ่นว่ามันมีแบบรับชมแบบเอ่อตึกสูงๆแม่นบ่เห็นเบิดทุกมุมหั้นนะทุกคนมื้อนี้สาวไลก็เลยมาพ้อกับอ้ายแล้วเนาะเพิ่นว่าสิมา
อันเที่ย แม่น อ้ายยูทูบเบอร์
อืออ้ายยูทูบเบอร์คนหนึ่งอะเพิ่น
อ้ายเต้ย เต้ย เต้ยนิพนธ์อ้ายอ้ายเต้ยพล Channel
เออ แต่สาวไลก็หาก็มาเห็นลาวครั้งแรกนั่นแหละลาวว่าสิพาไป
เดี๋ยวจะพาขึ้นชมบรรยากาศ
ชมเออขึ้นชมบรรยากาศ
อ่า
เพราะว่าสาวไลก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะ
อยากจะขึ้น
เอออยากจะขึ้นว่ามันเป็นจั่งใดเห็นเขาแบบถ่ายลง YouTube เนาะว่าแบบมันเป็นตาตื่นเต้นหั้นนะทุกคน
บรรยากาศดีข้างหน้าข้างบน
เออบรรยากาศดีงามแรงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สาวไลก็สิพาไปชมรอบๆข้างสวนเนาะคนก็หลายเข้ามาเบิ่งอ่าบรรยากาศอยู่นี่เนาะเดี๋ยวปิดก่อนก็ได้บ่เดี๋ยวค่อยสิเดี๋ยว เออเราก็สิให้เบิ่งบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะทุกคนงามแรงเบิ่งคนก็หลายวันหยุดก็เนาะเขามานั่งเล่นอยู่ในสวนเนาะเบิ่งมีแต่กลางกรุงเลยเนาะอยู่กลางกรุงเทพเลยเนาะมีแต่ตึกสูงๆงามๆเนาะทุกคนเนี่ยก็คืออยู่นี่ก็คันสิว่าก็คือมีนักท่องเที่ยวหลายอะนะทุกคน อยู่ในสวนนี่มันก็สิมีพวกนกพวกอิหยังสัตว์ต่างๆเนาะทุกคน เข้ามาเล่นมาเบิ่งซื้อน้ำเย็นๆมานั่งชมบรรยากาศเบิ่งมีดอกมกดอกไม้งามเนาะมีหม้องออกกำลังกายเดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่าหม้องเขาออกกำลังกายเด้อสะดวกสบายเนาะพี่น้องอืมพากันโอ้เบิ่งมีก็หม้องพู้นก็มีเด้อพี่น้องหม้องเตะอิหยังอยู่บ้านเราก็ว่าเอิ้นเตะกะต้อบ่หรือว่าประมาณนี้แหละแต่ว่าบ่รู้ภาษาไทยก็ว่าเอิ้นหยังเนาะเดี๋ยวสิพาไปชมไปเบิ่งนำกันเนาะโอ้มีครบเนาะ แบบงามนะทุกคนนะ บรรยากาศดีดีทุกคนเลย โอ้ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งเขาเตะกระต่อ นกก็หลายหลายเนาะนกน่ะ แต่นกอิหยังเอิ้นนกกระทาบ่นกกระทาบ่หลายหลายเออคุณก็เตะกระต่อน่ะ เตะบ้านบ่หรือว่าเตะกระต่อเนาะบ้านเราเอิ้นน่ะอืมโอ้ มีสวนดอกมะดอกไม้งาม บรรยากาศแบบมันเข้าแรงเนาะแบบ มานั่งเย็นๆ โอ้ งามแท้ป๊าดงามแท้ว้าว แนะนำไผที่บ่เคยมาก็ลองมาแวะมาชมเบิ่งเด้อเด้อสวนโคตรงามเลยทุกคนป๊าดหญ้าก็เขียวๆงามๆนะเนาะสวนดอกไม้เนาะ สวยงามมาก อู้ เกือบล้มนะทุกคน ว้าว เบิ่งบรรยากาศนี่สาวน้อยว้าวนี่ตึกก็โคตรสูงเลยพี่น้อง ข้างล่างก็สิมีคือกันเนาะ ตึกก็สูงคือกันน่ะ ตึกสูงก็สิอยู่อ้อมสวนนี่เลยนะทุกคนไผที่ว่าบ่เคยมาก็อาจสิบ่รู้เนาะสวนอันนี้มันอยู่แบบแบบมา แบบอาจสิลึกลับอะนะอยู่ข้างหน้าข้างหน้าสวนก็สิเป็นป้ายรถเมล์หรือว่าเป็นถนนใหญ่เลยนะทุกคนว้าวน้ำนี่น้ำสวยงามมาก เดี๋ยวสาวไลก็จักหน่อยก็สิขึ้นไปเบิ่งอ่าชมบรรยากาศอยู่พู้นชมวิวเนาะทุกคน อยู่ตึกอันนั้นล่ะอ้ายเพิ่นสิพาขึ้นเนาะทุกคน ตึกอันนั้นล่ะเพิ่นว่าแต่สาวไลก็บ่เคยขึ้นบ่เคยบ่เคยได้ชมคือกัน แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นครั้งแรกเนาะจั่งใดก็สาวไลคันจั่งใดก็สิสิได้เบิ่งคลิปนี้หรือว่าสิไปติดต่อไปเบิ่งคลิป อี พี สองหรือว่าประมาณนี้ล่ะทุกคน จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปสาวไลให้จบนะเด้อ ไปรับชมนำกัน ว่าวิวมันสิงามส่ำใด เดี๋ยวเราสิกลับ มาทำความรู้จักอ้ายเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่บ้านใดเมืองใดเนาะ ก็มีอ้ายเพิ่นก็เป็นอ่านักยูทูบเบอร์ลาวเราเนี่ยแหละทุกคน ชวนมาเนาะ มาถ่ายมา แถวนี้นะเดี๋ยวเราสิไปชมนำกัน ว้าวย่างนี่ไปได้บ่น้อย่างไปไหนนี่ <laughs> ย้านแหน่หน่อยหนึ่ง ป๊า งามก็อยากคุ้นๆเนาะเพราะว่าฝนตกบ่ฝนตก
ตอนมันอยู่ไกลเด้
เพิ่นนั่งอยู่นั่นเนาะ โอ้สบายดีสบายดี
สบายดีโดยสบายดี
<laughs> ขอแนะนำตัวแหน่เด้อ
ช่องหยังนี่ช่องหยังชื่อหยัง
สาวลาวอุดมไช
โอ้สาวลาวอุดมไชเด้อพี่น้องเอ้ยฝากช่องบ่าวเตยพล
โดย <laughs>
Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออฝากช่องอ้ายเพิ่นแหน่เด้อทุกคน
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแหน่กดติดตามมาก็ได้อ่า
อืม เอ่ออันนี้ก็บอมบ้านนาเนาะ
พันกว่า
อันนี้ก็อ้ายหยัง
อ่าเตยพล Channel
เอ่อเตยพล Channel
ไอเตยพล Channel ช่องยูทูบ
เออ
เตยพล Channel เด้อทุกคนเด้อฝากเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นแหน่เนาะ
เอ่อฝาก โอ้
เพิ่นก็หาก็สร้างช่องใหม่ได้ประมาณจักเดือนแล้วอ้ายสองเดือนบ่
อืม
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแล้วผู้ติดตาม
แต่ก็มีคนให้กำลังใจสองพันเออสิบพันพันกว่าแล้วเกือบสองพันแล้ว
หลาย พันกว่าโอ้ถือว่าไปได้ดีอยู่นะช่อง
เออ
YouTube เพิ่นโอเคอยู่
ฝากหน่อยเด้อ อันนี้ก็มันบ่าวเดิมเนาะอันนี้เนาะ
สู้ๆ
ดื่มเมาเหล้าเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝาก
<laughs>
กดไลก์กดแชร์
เริ่มบ่ล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อ อันนี้หากะแบบอืมหากะมาแต่บ้านเนาะหางานยังบ่ทันได้เทื่อเนาะไผที่มีงานก็แนะนำเพิ่นแหน่เด้อ เอ่อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยเราไปชมรับชมวิวข้างบนหั้นนำกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวจั่งใดอ้ายเต้ยเพิ่นเพิ่นสิพาขึ้นชมบรรยากาศข้างบน
อืม แม่น
เบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบๆกรุงเทพบ่เคยขึ้นจักเทื่อตึก
เดี๋ยว
อันนั้นเด้อเนาะอ้ายเนาะ
เดี๋ยวขอลงเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน